มีสันติภาพเกิดขึ้นแก่ โลกมนุษย์ ทำให้เรามีชีวิตที่ดีไม่เป็นทุกข์ ทำมาอาชีพประสบความสำเร็จร่ำรวย เห็นไหมธรรมะนำมารับใช้กับชีวิตธรรมะไม่ใช่เป็นสิ่งที่พาให้เราออกป่าธุดงค์ ตัดทิ้งทุกอย่างแต่งขาวห่มขาวแม่งอยู่ในป่าทั้งประเทศไทยมึงจะเอาอะไรมาแดก ดังนั้นธรรมะเนี่ยธรรมะเป็นการบริหารจัดการมนุษย์ ธรรมะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ นั่นคือธรรมะนั้นนำมารับใช้กับการดำรงชีวิตของตัวเอง ถ้าเรามีสติเราก็หาเมียได้ดีเรามีสติเราก็หาผัวได้ดี เห็นไหมถ้าเรามีธรรมะเราจึงหาผัวได้ดีเรามีสติเราหาผัวได้ดีเรามีสติเราเรียนหนังสือได้ดี เรารู้จักอบายมุขเรารู้จักสิ่งที่ไม่ดี เห็นไหมเมื่อเราทดลองสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะรู้ว่ามันไม่ดี เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในติดมันในรสชาตินั้น ในสิ่งที่เป็น กามตัณหาเหล่านั้น อันนี้คือธรรมะธรรมะสอนให้เราเบรกสันดานเหี้ยของเรา ธรรมะเป็นตัวเบรกสันดานเหี้ยของมนุษย์ ดังนั้นธรรมะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ไม่ใช่ธรรมะนั้น ให้เราไปบวชหรือให้เราไปเข้าป่าให้เราไปละทิ้งทุกอย่างละทิ้งลูกเมียละทิ้งพ่อแม่ละทิ้งมึงบ้า เข้าใจป่ะธรรมะไม่ได้สอนอย่างนั้น อันนั้นก็สอนแต่สอนอีกขั้นหนึ่งธรรมะมีหลายระดับดังนั้นธรรมะที่ดีที่สุดนั่นก็คือธรรมะที่รับใช้พวกเรา เรียนหนังสือต้องเรียนธรรมะ พุทธศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยมีความฉลาดทางอารมณ์ ธรรมะเป็นความฉลาดทางอารมณ์ฉลาดทางอารมณ์ทำไมหักห้ามใจได้ มีสติในการหักห้ามใจได้รู้ดีรู้ชั่วธรรมะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้จักรู้ดีรู้ชั่วในตัวเอง ทำให้เรารู้จักผู้อื่นเข้าใจในธรรมชาติของสัตว์โลกทุกตัว เราจึงให้อภัยมัน เราจึงไม่พยาบาทมันเราไม่รังเกียจมันเราไม่โกรธมัน เห็นไหมเราไม่พยาบาทนี่คือธรรมะ ธรรมะคือของดีที่สุด กับพุทธศาสนาก็ดี มัคคทายกวัดก็ดีกรรมการวัดก็ดีแดก ไอ้พวกแดกอีกพวกหนึ่งก็ ไปวัดเก่า เอาตังไปซื้อเจ้าวาด ขอรื้อทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวสร้างวัดใหม่ให้มันเอาของเก่าของวัดไปขายแดก ไอ้พวกเหี้ยแบบนี้